ให้ให้ข้างเขียนเซ็นข้างในหรือไง
อุ้ยมันมืดไปหรือเปล่า
ระวังรถนะคะ
เดี๋ยวให้ให้เป็นวันหลังได้
ได้ได้
ไป
ไม่ไม่ไม่ร้อยสี่สิบน้องบอกไปเซ็นอีกเอ้ยไม่รีบอ๋อไม่ใช่ไม่รีบไม่รีบไม่รีบตามไม่ได้เซ็นไม่ได้เซ็นเดี๋ยวได้กลับไปดูต่อ
เออฝนตกแล้วครับ
สวยที่สุดแล้วร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย
ฝนตกแล้ว
ระวังรถนะคะระวังรถ
ใช่ไหมฝนตก
บอกแปลกอะ
เออปะป่า
ไม่เซ็น
จนมาเข้ามาบอกให้มองใกล้ๆน้องจะได้เห็นอย่าบังหน่อยก็ดีไม่ได้
อะไรนะครับเอาเอามา
ให้พี่นัทขึ้นรถอะค่ะฝนตกแล้ว
มาทุกคนตรงนี้เลยนะครับ ฟังด้วยนะ ขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับ
ไปดูเลยได้เขาไม่ได้สั่งเขาบอก channel ก็ได้พี่หมู
อ๋อโอเค
นะดูทวิตบอกได้ดูทาง Green Channel ได้
ได้สดเลยเหรอ
สดเลย
มันมีเว็บป่ะ
มีเว็บแคมของของคลื่น
มีใครใครทวิตลิงก์มาให้นัทหน่อยก็ได้ป่ะครับ
EFM
ทวิตลิงก์ลิงก์เว็บแคมอะ
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวบอกผู้ที่อยู่แล้วกัน
ลิงก์ Green Channel นะไม่ใช่ลิงก์
แล้วก็ลิงก์ Green Channel เอาอันไหน.